วันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานง่ายๆครับ ที่เราใช้จ่ายผ่านร้านค้าบริการต่างๆ บนแอปพลิเคชันของ moomall ในฝั่งส่วนของลูกค้าครับ วิธีการง่ายๆ ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านค้า เลือกหมวดหมู่ที่เราใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร เครื่องดื่ม ฟิตเนส สุขภาพ สปา ท่องเที่ยวที่พัก ลูกค้าจะทำการกดซื้อ e-voucher เพื่อชำระค่าบริการ แอปพลิเคชันจะ generate QR code เพื่อให้ร้านค้าสามารถสแกน QR code บนมือถือของลูกค้า เพื่อชำระค่าบริการ มาในส่วนของฝั่งของร้านค้าครับ เมื่อลูกค้าทำการยื่น QR code ให้กับทางร้านค้า ทางร้านค้าครับก็ทำการสแกน QR code เพื่อเก็บค่าบริการ ให้ทางร้านค้าเช็คจำนวนเงินในการชำระให้ถูกต้องครับ เมื่อถูกต้องแล้วให้ใส่รหัสผ่านของร้านค้าเข้าไป เพื่อทำการ activate code ระบบจะแสดงสถานะเสร็จสมบูรณ์ พร้อมแสดงประวัติในการทำรายการ สรุปขั้นตอนง่ายๆครับ ที่เราจะชำระค่าบริการค่าสินค้าจากร้านค้าต่างๆ เมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านค้า ลูกค้าจะทำการเข้าแอปพลิเคชันของ moomall แล้วทำการ generate QR code ออกมาครับ ในฝั่งของร้านค้าก็ทำการสแกน QR code ใส่รหัสผ่านของร้านค้า เพื่อกด activate code ระบบจะแสดงสถานะว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราจะเห็นว่าวิธีการทั้งหมดนั้นใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นวิธีการที่จะใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันของ moomall นั้นง่ายมากๆ นอกจากจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น สะดวกรวดเร็วมากขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนรายจ่ายของเพื่อนๆนั้นให้กลับมาเป็นรายได้ได้อีกทางหนึ่งนะครับ เปลี่ยนชีวิตให้ง่ายขึ้น แล้วยังมีรายได้มาใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันของ moomall กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ